ควัน
อันนี้มานี่ อันนี้ครับ พี่น้องดูดิ เจอกอหนึ่งนี่ เยอะมากเลย หน่อใหญ่ๆด้วยนี่ เยอะมากเลยรอบเลยข้างบนนู้นก็มีนะครับไปนู่นก็มี อย่างเยอะอย่างดก
อ่ะหักให้ทุกคนดูหน่อยดังกรวบกรวบ
ดังโบ๊ะไหม
โอ้
ดังอยู่
นี่ โบ๊ะเลย นี่ นี่
ใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่อยู่
รอบกอเลยนะ
นี่ ขวดน้ำ
นี่ดูดิ
อ่ะเก็บก่อน
โม
เก็บก่อน
นี่ดูคนนี้ น้อง จุดไฟ ไล่ยุงให้พ่อแล้วมีกองหนึ่ง มันหมานอยู่ เห็นไหม ดังกรวบกรวบเนี่ย เมื่อวานก็เหมือนกันนะ
ว่าก็เยอะฝั่งโน้น
27หน่อกอหนึ่งกอนี้ก็เยอะนะ เป็น30หน่อ ดูทุกคนโอ้โห โห
นี่แค่นี้ก็7หน่อ
7หน่อแล้ว นี่อีกนี่รอบกอฝั่งนู้นด้วย เยอะแยะมากมาย
8
8
ปลาเนี่ย
นะ เดี๋ยวก่อน
แม่เจอได้ไง แม่เจอได้ไงเนี่ย
10หักหน่อไม้แบบเนี้ยมันจะได้อ่อนมันจะหักลงที่อ่อนพอดี
10 เนี่ย
ถ้าเอามีดเฉาะฟันมัน ก็จะมันแก่ไปตัดที่นี่ อะไรเนี้ย
กรุบกรุบเลยโหสุดยอด นี่
หน่อเล็กใครชอบหน่อเล็กก็สั่งไว้นะเนี่ย
โล25 บาทต้มเสร็จ ส่งถึงที่ แต่อย่าสั่งโลเดียวนะคะสงสารหน่อยสงสารกันหน่อย
สารน้องก้าวหน่อย
แค่นี้เลยเนาะ
แค่นี้ครับ
มีกำลังใจขอดาวกิ้ว
ขอดาวหน่อย
ขอดาวหน่อยค่ะขอดาวหน่อยค่ะ